ปักเบ็ดในน้ำตื้นด้วยเหยื่อแมงจีซอน สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน เดี๋ยวมื้อนี้ผมกับพ่อสิพาพี่น้องไปปักเบ็ดด้วยเหยื่อแมงจีซอนครับ เบ็ดสิเป็นเบ็ดคันตรงประมาณ 75 หลัง เป็นเบ็ดไม้ไผ่คันเก่าที่เคยใช้ตอนหน้าฝน เพราะว่าเชือกกับเบ็ดที่เคยใช้เบิดสภาพแล้ว แล้วสิเปลี่ยนใช้ดวงเบ็ดทรงอิเซมะครับ สิลองใช้เป็นเบอร์ 6 กับเบอร์ 7 เบิ่งครับ เพราะคิดว่าถ้าใช้เบ็ดดวงใหญ่ จีซอนคือสิลากเบ็ดบ่ไหวครับ จุดที่เฮาสิหาจีซอนมื้อนี้เป็นท่งนาที่เกี่ยวข้าวออกแล้ว แต่ยังมีน้ำขังอยู่ วิธีการหาก็บ่ยาก ขุดถากหน้าดินแล้วก็สาดน้ำใส่ เพื่อให้น้ำไหลเข้าไปในฮูของจีซอน เดี๋ยวจีซอนสิออกมาเองครับ แล้วก็วิธีที่เฮ็ดให้จีซอนออกจากฮูเร็วๆ ก็คือการย่ำครับ ใช้ตีนสองข้างนี่แหละครับ ย่ำไปนำขี้ตม ย่ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจีซอนสิออกมาเอง เห็นโตก็ค่อยเก็บใส่คุ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่ง บ่เปลืองแฮงแต่เปลืองไฟครับ นั่นคือการใช้ไฟล่อแมง ได้สารพัดแมงค่อยมาเลือกเอาทีหลัง โชคดีที่นาไฮ่นี้ถึงจะมีน้ำขัง แต่ก็บ่มีปลิงครับ หาจีซอนได้พอดีกับเบ็ดแล้ว เฮาก็ลงหมาย ก่อนสิลงก็ใส่ถุงเท้าให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันหอยบาดตีน แล้วก็ป้องกันปลิงจับขา เฮามาเริ่มใส่กันเลยครับ วิธีใส่ก็บ่ยาก มันยากตรงหาเหยื่อนี่แหละครับ ใส่จีซอนหนึ่งตัวต่อเบ็ดหนึ่งหลัง ใส่ตัวเป็นๆ นะครับ มันค่อยลากเบ็ดได้ หรือถ้าเป็นจีซอนตาย ก็มีวิธีใส่แบบเฉพาะคือกันครับ เดี๋ยวมื้อใดมีโอกาสผมสิลงคลิปให้เบิ่งครับ หมายที่เฮาใส่อยู่นี่เป็นหมายน้ำตื้นครับ เคยมาใส่เบ็ดหลายรอบแล้ว เฮาสิปักเบ็ดลงในน้ำเลย เพราะว่าบ่มีคันดินให้ปักเบ็ดคืออยู่ในไฮ่นา ช่วงนี้ปลากำลังกินเบ็ดดี ผู้ใดก็หาแต่จีซอนมาใส่เบ็ด แต่ส่วนมากสิไปกางเผือกกันครับ หรือว่าการใส่เบ็ดลาวนั่นเอง พ้อฮอดปลาลูกคอกครับ โตกำลังแดงๆ เลยครับ ใส่เบ็ดเสร็จแล้วก็เฮ็ดเครื่องหมายไว้ เพื่อบ่งบอกว่าเบ็ดหลังสุดท้ายตั้งอยู่นี่ เช้าของมื้อต่อมาเฮาออกมายามเบ็ด อากาศหนาวกำลังดี ก่อนสิลงสนามก็คือเก่าครับ ใส่ถุงเท้าป้องกันหอยบาดตีน ป้องกันปลิงจับขา สิ่งหนึ่งที่สิขาดบ่ได้เลย ก็คือถุงใส่ปลาครับ มาฮอดหลังนี่ก็ถืกเลยครับ คันเบ็ดโก่งปลายเกือบถึงน้ำ ยังมีปลาอยู่บ่หลุดครับ เฮาเลือกยามเบ็ดจากตรงกลางไปทางขวาก่อน แล้วค่อยเลือกไปทางซ้ายครับ เพราะว่าถ้ายามเบ็ดจากหลังแรกจนไปฮอดหลังสุดท้าย สิมีระยะทางรวมประมาณ 100 เมตร นั่นแปลว่าเฮาต้องย่างกลับมาหาเรือประมาณ 100 เมตรครับ ซึ่งการย่างในน้ำมันเป็นอิหยังที่เมื่อยอีหลี ก็เลยต้องยามเบ็ดเป็นช่วงๆ ไป บรรยากาศยามเช้าชวนให้คนไกลบ้านคิดฮอดบ้าน ถ้าเห็นคลิปผมแล้วพอบรรเทาได้กดติดตามไว้เลยครับ ในช่วงเช้านี้พ้อปลาลูกคอกอีกแล้ว ปลาลูกคอกก็สามารถนำไปเฮ็ดเหยื่อใส่เบ็ดได้ ปลาตองสิมักเป็นพิเศษเลยครับ พี่น้องล่ะครับ เคยใส่เบ็ดด้วยเหยื่อแมงจีซอนบ่ หรือแมงจีหรีดแมงจีลอ เคยเอามาใส่เบ็ดบ่ครับ พิมพ์คอมเมนต์บอกผมบอกพี่น้องคนอื่นแหน่ แบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปันความรู้กัน ยามเบ็ดมายังบ่หลายหลัง แต่ก็เริ่มได้ปลาหลายโตแล้ว ยามไปยามมาพ้อฮังหนูในโกนไม้ เห็นฮังจั่งซี้แล้วมีโตแน่นอน นี่แหละครับ เวลาเกี่ยวข้าวแล้วหนูสิลงหนอง เพราะว่าอาหารค่อนข้างมีหลาย ตรวจเบิ่งแล้วมีหนูท้องขาวตัวหนึ่ง ได้ตัวเดียวก็คร้านหลกขน เลยบ่เอาครับ ยามเบ็ดมาเกินครึ่งหนึ่งของที่ใส่ไว้ มาฮอดหลังนี้มีปลาครับ ปลาค่อส่วนมากที่ได้ในการใส่เบ็ดครั้งนี้ เกือบทั้งเบิดเป็นปลาค่อวัยหนุ่มครับ ขนาดไล่เลี่ยกันปานคัดโตมากินเบ็ด ผู้เพิ่นใส่เบ็ดเผือกเพิ่นได้แต่โตใหญ่ๆ พอเฮามาลุยหมายน้ำตื้นป่าหญ้ารกๆ ได้แต่ปลาค่อขนาดประมาณนี้ ครั้งหน้าต้องมีรอบน้ำลึกแล้วครับ เป็นไดครับ ฝีมือผมมัดเบ็ด เชือกหลุดแต่ปลาบ่หลุด มือใหม่ก็แบบนี้แหละครับ เบ็ดหลังนี้อยู่ข้างหลังที่แล้ว โดนๆ สิพ้อปลาติดเรียงหลัง เป็นปลาค่อที่มีผิวค่อนข้างสอย อาจสิเป็นเพราะหอยหรือแมงตับเต่ากิน ปลาที่ใส่ไว้เป็นการยามรอบเดียว ใส่แลงยามเช้า บ่ได้ยามตอนกลางคืน เพราะว่าบ่สะดวกและก็หม้อแบตบ่พอกัน ช่วงนี้ขอเก็บเงินเหมาสระมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน โดนๆ สิได้ปักเบ็ดคันแบบนี้ก็รู้สึกว่าม่วนดี คันใดโก่งก็ได้ลุ้นโตอยู่ครับ แต่อย่างหนึ่งที่เฮาพ้อเลยคือเบ็ดหลุดหลายครับ อาจจะเป็นเพราะใช้เบ็ดดวงน้อยบ่ เฮาใช้เบอร์ 6 เบอร์ 7 ยามมาเกือบหลังสุดท้าย ปลาเป็นก็มีอยู่ เป็นปลาค่อขนาดส่ำๆ โตซุมได้ก่อนนั้น รอบนี้โชคดีได้ปลาเป็นกลับบ้าน ผมขอตั้งชื่อเบ็ดให้เบ็ดชุดนี้ว่า เบ็ดปักคัลเลอร์ฟูล เพราะว่าสาย PE ที่ใช้มามัดเบ็ดมีหลายสีเลย ยามเบ็ดเสร็จแล้วก็ต้องล้างเบ็ดทำความสะอาด เบ็ดค่อยสิอยู่ทนให้เฮาใช้ได้โดนๆ พอผมใช้วิธีการฟาดคันเบ็ดลงไปในน้ำแฮงๆ แล้วค่อยมาผึ่งลมอยู่เทิงฝั่ง รอบนี้ได้ปลาเจ็ดโต เฉลี่ยแล้วเบ็ด 10 หลังได้ปลาโตหนึ่ง เบิ่งมาถึงตรงนี้แล้วฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ